อยู่แล้วแต่ว่าเห็นนั่น
เออบ่เป็นหยัง
บ่นั่นเนาะ
อ้ายปักตะไคร้โอ้บ่แม่นอ้ายปักธูปแล้ว
แต่ว่าในพยากรณ์อากาศมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่
เออแล้วมันก็เซา
โอ๊ย มันเสียบ่ได้แต่มื้อนั้นน่ะมันตกแรงแรงลงมานั่นน่ะข้อยเบิ่งฮอดก็บ่มีฝนตั่ว
อา โอ้ ใบสีเรา น้ำย้อยใส่ ระวัง เออ ตูดก็มาอีกแน่ลูกว่าซั่น
บ้านวังน้ำขาวตำบลหนองบัว
เออ
ลูกแนนลูกแนน
พัสดุพัสหยัง โอ้
แจ็คกี้ตำบลหยังก่อนนี่
อ้อน้ำคือย้อยลงมานี่รั่วเดะนี่
ตำบลหยัง
มันอยู่ในเมือง
มันอยู่ในเมือง
อืม
มันเป็นอำเภอเมืองอยู่
อำเภอเมือง
ตลาดตำบล
แม่น
บ่มีตำบลเดะมันเป็น
เปียกตะกร้านี่
มีบ่
อืม
มันคือเป็นอั่น
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
อันผู้ใดนั่นน่ะขึ้น
มันริน
สี่
น่ะคือหยัง
ปรอยๆซื่อดอก
ห้าหกเจ็ดแปดโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ
โตซื้อมื้อนั้นบ่นี่ แม่นโตซื้อมื้อนั้นบ่
มื้อใด
อันอยู่ปั๊มน้ำมันที่เราเบิ่งนำกัน
บ่ตอนนี้มันแต่ปีกาย
อันใหม่บ่ เอฟมาใหม่ติ
บ่แต่ปีกายนี่
บ้านนี้
เทิงลมเทิงฝนปานนั้น
บ่เป็นหยังดอก
เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องตะกอนกำลังขอนแก่น
อยู่ไส มันรินๆซื่อดอก เดี๋ยวมันก็เซา
หมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อย
มาเด้อพี่น้องเด้อมาไล่ฝนนำกันเดี๋ยวจักหน่อยมันก็เซาดอกมันตกใส่ออกพรรษาซื่อซื่อ
ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม